ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้แจกเงินสด สองร้อย บาท บัตรคนจนเช็คด่วนว่าคุณได้หรือยังนะครับ สำหรับพี่น้องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการวันนี้นะครับ เขาได้มีการโอนเงินสดเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทประจำเดือนนี้ ให้กับบัญชีพร้อมเพย์ที่คุณไปลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ใครได้รับเงินแล้ว คอมเมนต์มาใต้ล่างหน่อยนะครับ สตางค์ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็ขอให้ใช้เงินนี้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุด หลายคนถามว่าในเดือนหน้าจะมีการเพิ่มเงิน สองร้อย บาทเบี้ยคนพิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหม สตางค์ไปตามข่าวจากกรมบัญชีกลางยังไม่มีการที่จะปรับเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าหากในอนาคตถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรจะรีบอัปเดตทันที หากคุณอยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐก็ติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐต้องดูช่องสตางค์มีเดียครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ